กลิ่นอับเก่าแก่ผสมกับกลิ่นธูปจางๆลอยมากระทบจมูก ภายในเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของทั้งคู่ แสงไฟฉายกวาดไปทั่วพื้นจนสะดุดกับตู้บริจาคไม้เก่า ฝุ่นจับหนาแต่ยังปิดสนิท พบก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่รีรอ เขาก้มลงสำรวจและพบว่ากุญแจสนิมเขอะ จนดูเหมือนไม่ได้ถูกแตะต้องมานานหลายสิบปี ในจังหวะที่เขากำลังจะงัด นัดเอ่ยขึ้นว่ามันไม่ควรทำแบบนี้ เพราะของในวัดไม่ใช่ของที่ใครก็หยิบไปได้ พบเพียงยักไหล่แล้วลงแรงดึง เสียงไม้แตกดังขึ้นพร้อมฝุ่นควันตลบ เมื่อฝุ่นจางลง ก็เผยให้เห็นเหรียญเก่าแก่จำนวนหนึ่ง และผ้ายันสีแดงที่ขาดครึ่ง พบหยิบมันขึ้นมาพลิกดูด้วยความสนใจ ขณะที่นัดยังยืนมองอย่างกังวล ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าดังแผ่วจากมุมมืดด้านหลัง ทำให้ทั้งคู่หันไปพร้อมกัน ร่างแม่ชีพิมพ์ยืนอยู่ในเงามืด สายตาจ้องมาที่พบอย่างนิ่งงัน เสียงของแม่ชีดังชัดและมั่นคงว่า ของในวัดนี้ไม่ใช่ของที่โลกนี้จะเก็บได้ พบหัวเราะหยันก่อนเก็บเหรียญใส่กระเป๋า แล้วหันหลังกลับโดยไม่แม้แต่จะถามว่าหมายความ